รักเธอทำไมรู้อยู่อย่างคนที่ไม่มีสิทธิ์ ก็เลยต้องเก็บ ความรู้สึกภายในใจ ไว้คนเดียว ก็มีความสุข เอาแค่เท่านี้ ก็ไม่รู้จะหยุดรักยังไง เลยต้องรักเธอไปในใจก็แล้วกันถ้าไม่หันมามองก็ไม่เสียใจสักครั้ง แค่ให้ฉันมีคนให้ดูแล ในบางครั้งบางคราวก็เพียงพอใจเธอจะรักใคร ที่ฉันก็รักเธออยู่ดี แค่เพียงได้ห่วงใยอยู่ไกลๆก็ยังดีกว่า เธอไม่เห็นค่า ก็เข้าใจและไม่เคย คิดน้อยใจ ไม่เป็นไร ได้แอบรักเธอก็มีความสุขแล้ว ขอบคุณ ต่อกันตรงนี้ ก็ไม่รู้จะหยุดรักยังไง เลยต้องรักเธอไปในใจก็แล้วกันเธอไม่หันมามองก็ไม่เสียใจสักครั้ง แค่ให้ฉันมีคนให้ดูแล ในบางครั้งบางคราวก็เพียงพอแล้วใจเธอจะรักใคร ที่ฉันก็รักเธออยู่ดี ยอดเยี่ยม ขอเสียงโนริสหน่อยเลย 10 ปีแล้ว ไม่เป็นไร ได้แอบรักเธอก็มีความสุขแล้ว เอาแค่เท่านี้ ก็ไม่ เลยต้องรักเธอไปในใจก็แล้วกันเธอไม่หันมามองก็ไม่เสียใจสักครั้ง แค่ให้ฉันมีคนให้ดูแล ในบางครั้งบางคราวก็เพียงพอแล้วใจเธอจะรักใคร แต่ฉันก็รักเธออยู่ดี เธอจะรักใคร ใจริทก็รักโนอยู่ดี
เออ ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับพี่
ลิดเอ้ย ไม่ว่าจะกี่ปีนะ
อืม
พวกเขาก็ยังน่ารักเหมือนเดิมนะขอบคุณนะขอบคุณนะครับทั้งโนริทแล้วก็กันด้วยนะขอบคุณมากๆเลยนะครับผมรู้เมื่อกี้ผมสัมผัสได้เลยนะ
ใช่ อืม อืม
ว่าแม้กระทั่งแฟนคลับกันเขาก็กรี๊ดนะ
ใช่
คงจะคิดถึงใช่ไหม ใช่ไหมครับมันเราผ่านทุกเรื่องมาด้วยกันอ่ะทั้งเรื่องดีเรื่องร้ายมันผ่านกันมาจนมันกลายเป็นครอบครัวจริงๆแล้วเมื่อก่อนใช่ว่าคือคนอื่นใช่ว่ามีการนี่เสื้อฟ้านะนี่เสื้อเขียวนะนี่เสื้อขาวนะเวลาพูดชื่อคนนี้ต้องกรี๊ดคนนี้ให้ดังนะเราเลยจุดนั้นจนมาจนกลายเป็นครอบครัวกันจริงๆอ่ะผมขอบคุณมากนะทุกคนครับผมขอบคุณมากๆเลย
เออ เขาคิดถึงสมัยก่อนไง สมัยก่อนนี่มันก็มีแบบอย่างพวกเรานี่คือคู่จิ้นไงพี่คู่จิ้นในตำนานเลยก็ได้
มาอีกแล้วเหรอบอยแบนด์ก็ตำนานแล้วนะ
เออ เออ
เอาคู่จิ้นในตำนานอีก
คู่จิ้นเราตำนานของจริงสมัยก่อนนี่ไปไหนมาไหนนะมีแต่โน่ลิศนะเออถึงแม้สมัยนี้จะโน่นู่นโน่นี่อะไรเต็มไปหมดเลยก็ไม่รู้
แน่นอนนะ
แต่สมัยก่อนมันคือโน่ลิศสมัยก่อนมันคือโน่ลิศเราคือคู่จิ้นในตำนาน
เดี๋ยวนี้มันเขาใช้คำว่าอะไรนะเขาเปลี่ยนจากจิ้นเป็นอะไรนะ
เขาเปลี่ยนคู่จิ้นแล้วเด็กสมัยใหม่เรียกคู่วาย คู่วาย
พูดช้าๆอย่าติดกันมากสิ คู่อะไรนะ
คู่วาย
อะไรนะ อย่าติดกันมาก อย่าพูดติดกันดิอย่าพูดเร็วดิพูดช้าๆเฮ้ย
คู่วาย คู่วาย
อ๋อคู่
คู่วาย
วาย คู่วาย
พูดผิดตรงไหนวะคู่วาย
โอเคเข้าใจแล้วแล้วมันหมายความว่าไงคู่วายมันต่างกับจิ้นยังไง
เออ คู่วายนี่คือมันก็คือเหมือนเป็นจริงๆมันเหมือนกันแต่มันเป็นศัพท์ของเด็กสมัยนี้เขาเรียกเป็นคู่วาย
อ๋อเปลี่ยนจากจิ้นเป็นวายซะ
ใช่คือการจะวายกันเนี่ยมันต้องมีสอง character
ยังไงมันต้องโอ้นี่มึงรู้จริงนะ
เอารู้จริง
เอาโม
อ้าวเราเป็นคู่จิ้นในตำนานไงเราบุกเบิกให้เขาเนี่ย
เอายังไง เห็น เราเป็นยุคบุกเบิกเลยเหรอ
เราเป็นยุคบุกเบิก
บุกเบิกแบบไม่รู้ตัวด้วย
เออตอนนั้นน่ะ
ตอนนั้นก็ยังงงไปออกรายการพี่วูดดี้
ใช่
โง่นี่คิดอะไรกันวะ
เออ
อะไรวะ มันแล้วไงแล้ววายคือ
เรายังถามอยู่เลยว่าคู่จิ้นคืออะไรตอนนั้นน่ะ
แล้วสอง character คือ
สอง character คือคนหนึ่งอ่ะจะต้องเป็นแนวแบบเข้มแข็ง
เข้มแข็ง
เกรี้ยวกราด ดุดัน
มึงพูดถึงนายกเหรอ
ไม่
ไม่ พูด คู่วายอะไรนะคู่วาย เป็นเข้มแข็งดูนะคือแบบอ๋อแบบเท่ๆหน่อยเก๋าๆหน่อยเฮ้ยพี่เป็นได้ดิอย่างงี้พี่เป็นได้
เออ เท่ๆเข้มแข็งเออ พี่
แล้ว
อีก character หนึ่งต้องเป็นคนที่ บอบบาง
บอบบาง
น่าทะนุถนอม
หน้าทั้ง
ขี้แย ขี้น้อยใจ
นี่กูต้องคู่กับเด็กป .4 เหรอ
ไม่ใช่
อ๋อลิดเป็นอย่างนี้อ๋อแบบตัวเล็กๆแบบงอแง
ไม่ใช่ ใช่ มันคือ
ใช่ไหม
กูไม่วิ่งอย่างนี้
เอาเหรออ๋อเราเป็นคู่วาย
นี่คือมันถึงลงตัวไงพี่
เราเป็นคู่วายได้ไหมตอนนี้
ตอนนี้เหรอ
เออ
เราจะถามว่าเป็นได้ไหมตอนนี้ไม่น่าได้เพราะตอนนี้จะเป็นตลาดวายมากกว่า
มันก็ไม่แน่นะเสียงกรี๊ดเมื่อกี้ไม่แน่เหมือนกันนะ
อ้าว พี่เล่น
เฮ้ยหรือว่าเราออกอัลบั้มคู่กันดีวะ
พี่ โทษนะถ้าพี่อยากเป็นวายเขาต้องออกซีรีส์พี่สมัยนี้ ต้องเป็นซีรีส์วายเขาไม่ออกอัลบั้มวาย
ซีรีส์
ไม่มี
นี่เชื่อไหมที่คุณเห็นอยู่นี่ไม่ใช่คนจริงๆนะเป็นคอมพิวเตอร์กราฟิกสร้างขึ้นมา ครับ
เออ
เทคโนโลยีไงสมัยใหม่
แต่ว่าพี่อย่าลืมไปว่าคนอื่นเขาเล่นแค่ซีรีส์
คนอื่นเนี่ยซีจิ้นกันในซีรีส์ของเราเนี่ย
แค่ ใน โอ้ยพอขัดสั่งคัดปุ๊บทำไง นี่อย่างนี้เลยคนอื่นอ่ะ
เดี๋ยวมึงก็เจอดราม่ามึงหามึงพูดไปเรื่อยมึงพูดไปเรื่อยกูยิ่งเป็นแฟนคลับบิวกิ้นพีพีอยู่
เหรอ
บิวกิ้นพีพี
อ๋อ
ชอบเลย
ชอบ
ชอบเพลงเขามาก
เขาเล่นเรื่องอะไร
บางระจันวันเพ็ญ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ผมชอบไม่ชอบผมว่ามันน่ารักน่ารักเด็กๆสมัยนี้อะไรเงี้ยแต่ของเราเนี่ยจิ้นกันตั้งแต่อยู่ในบ้าน
ไม่ อย่างบิว ใช่
ออกมาก็ยังจิ้นกันอีก
ใช่
ตามหอบผ้าหอบผมตามที่จำได้ไหมตอนนั้น
จำได้
เอ็กแซกออกตังค่าคอนโดให้เรา3 เดือน
ใช่ 2,500 ต่อเดือนอ่ะ
ไม่ใช่ก็เกินไปที่ตรงนั้นที่ติดมสวจำได้ไหมอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ
ฮะ เราไปอยู่ด้วยกันหลังจากออกจากบ้าน
คือพอออกจากบ้านมาเนี่ยไอ้กันเนี่ยมันมีบ้านมันมีบ้านอยู่
ใช่
แต่ว่าขอนแก่นกับร้อยเอ็ดน่าจะนั่งนครชัยแอร์มาไม่ไหวมันไกลในการมาทำงาน
เออ
เราก็เลยมาตอนเขาเลยจัดห้องให้เป็นอพาร์ตเมนต์
อ่า เราก็เลยได้อยู่ด้วยกัน
ใช่ใช่แล้วมันเป็นยังไงพอมาอยู่ด้วยกัน
อ้าว
อบอุ่นนะดิ
อบอุ่น
เป็นยังไงเล่าให้เขาฟังดิ
คือ
ผีหลอกทุกคืน
คอนโดอยู่ใจกลางเมืองเลยฮะ
ใจกลางเมืองนี่เรื่องจริง
แต่ว่า บรรยากาศนี่คือแบบวังเวงมาก
ครับ
วังเวงมากคือเหมือนความรู้สึกคือเจ้าของหอเนี่ยมันต้องเป็นแบบฆาตกรโรคจิตอะที่แบบฆ่าคนแล้วหมกหอไว้แบบอย่างเงี้ย
คือแล้วก็ไปตั้งข้อสงสัยเขา
อ้าว
คือมันเป็นคนริทเป็นคนฉลาดครับเป็นคนตั้งแบบชอบช่างสังเกตอะ
อืม
แล้วมันระแวงเจ้าของอพาร์ตเมนต์คือเขา อันนี้ผมว่าเขาอาจจะดูแน่เลยว่ะแต่ว่า
เป็น
ผมเล่าก่อนคือว่าข้างล่างเขาเนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นบ่อน้ำแล้วก็มีแบบค่ายมวยเก่าๆอะไรเงี้ย
แค่ความรู้สึกเป็นแค่ความรู้สึก บางวันมีคาบด้วย
แล้วมันจะชอบมาถามพี่โน่ เฮ้ยเขาเปลี่ยนคนทำความสะอาดทุกอาทิตย์เลยว่ะ
จริง
แล้วพี่หรือว่าเขาฆ่าแล้วเขาหมกคนไว้ แล้วเรื่องของเรื่องคือผมโดนจริงๆคือผมก็โดนผีหลอกคือหมายถึงแบบ มันอยู่ติดกับตึกเก่าของมสวแล้วเวลาลืมตาขึ้นมาแล้ว มันมีคืนหนึ่งที่ผมลืมตาขึ้นมาแล้วเห็น เห็นคนตัวเล็กอะครับแต่ว่าแบบ ไม่ใช่จะล้อลิศนะแต่ที่เจอจริงๆคือเป็นคนเหมือนด็อบบี้อะนึกออกไหมแต่เป็นหน้าคนอะเป็นหน้าคนแล้วยืนอยู่ตึกนึงแล้วผมก็ตื่นชอบตื่นทุกๆตี 4อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ลิศแต่งคอสเพย์ใช่ไหมตอนนั้น
คือ
ไม่ใช่
มึงคงไม่ว่างขนาดนั้นหรอกแล้วลิศเคยเจอไหม
ของพี่แค่ในฝัน
เออ
ของลิศเคยเจอของจริงอันนี้เดี๋ยวเล่าอันนี้เล่าให้ทุกคนฟังเลย คอนโดเรามันจะเป็น
มึงเป็นคนขี้ป๊อตอยู่แล้วด้วย
คอนโดเราจะเป็นห้องตรงกลางก่อนแล้วทีนี้มันจะเป็นทางแยกเข้าไปมันก็จะมีห้องลิศห้องพี่โน่คนละฝั่งกัน
อืม อ่าใช่ใช่ตรงกลางเป็นห้องน้ำ
แล้วตรงหัวเตียงอ่ะมันจะมีประตูอยู่ตรงหัวเตียงเลยเป็นประตูไม้
อืม ฟังจากเสียงแล้ว
เออ
น่าจะเป็นพันธุ์ไทยหลังอาน
เฮ้ย
มาด้วยเอ้ยทำไม
ไม่
ครับ
นานไหมผมว่าจะไปเดินตลาดรถไฟรอก็ได้ เอาอะไรป่ะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วคือคุยกันนิดกันหน่อยก็จะ
เอาอะไรไหม
เออ
ไม่ใจจะไม่
ไม่ได้ ไม่
คุยกันหน่อยดิ
โนลิศเขาตำนานไงคุณปุ๋ยต้องเล่านะ
เขาเล่าเรื่องผีกันอยู่มึงเคยเจอผีหลอกปะเนี่ย
เอาละ
ไปเดิน
เจอแต่ผู้หญิงอะดิ
อ่ะกู เออ
เคยเจอผีหลอกไหม ไปเข้าไปเข้าไปก่อน
เออเอาต่อ
อ่ะไปกูฝากซื้ออ่ะลูกชิ้นทอดลูกชิ้นทอดไป
เอาอะไรปะเนี่ยเดี๋ยวไปซื้อนะ โอเค
ลูกชิ้นทอด
ลูกชิ้นทอดนะเดี๋ยว
เออ
ขอโทษแทนน้องผมด้วยครับสติไม่ค่อยอยู่เนื้อตัวเข้าบอก
โอ้เล่าเรื่องผีผีกูไปหมดเลยเนี่ย
มาไหมแล้วไงแล้วไง
อ่ะ คือมันเป็นห้องนอนแล้ว คือห้องมันเก่าๆแล้วก็เป็นเตียงอยู่ตรงนี้แล้วก็ประตูไม้อยู่บนหัวเตียงเลย
อ่า
วันนั้นพี่โน่ไปทัวร์คอนเสิร์ตอยู่ต่างจังหวัดพี่โน่ยังไม่กลับ
ครับเป็นงานสภากาชาดเลยใช่ไหม
พี่โน่ยังไม่กลับประมาณเกือบเที่ยงคืน ลิศอยู่ในห้องคนเดียว
อืม
แล้วคืนนั้นอ่ะ เสียงที่มันอยู่ข้างหัวคือ มีเล็บยาวๆอ่ะ มาขูดที่ประตู3 ครั้ง คือ
น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย
แล้วรีบแบบ ตกใจมากทำอะไรไม่ถูกนี่ก็คือจะวิ่งออกจากห้องรีบตั้งสติรีบวิ่งออกไปแล้วก็พอดีไปเจอพี่พอดีที่หน้าห้อง
อ๋อที่ตะโกนออกมาดังๆใช่ป่ะแล้ววิ่งออกมาใช่ป่ะ
ใช่แบบว่า แล้วพี่กลับมาพอดีพี่ช่วยชีวิตลิศมาก
นั่นละนั่นละพี่ทำ ไม่มีกรงเล็บอะไรทั้งนั้นอันนั้นคือมึงจินตนาการ
เอาแล้วที่ลิศวิ่งเข้าไปแบบกอดพี่แบบ
อันนั้นพี่ทำ คือพี่เปิดประตูใหญ่เข้าไปเบาๆใช่ไหมแล้วก็ไปขูดคืดแล้วก็ออกมาจากประตูใหญ่แล้วก็ทำเป็นพอได้ยินเสียงลิตะโกนอ้า ก็เลยเข้าไปแล้วบอกเฮ้ยรีบเป็นอะไรหรือเปล่าเป็นอะไรหรือเปล่าจริงๆพี่แกล้งอันนี้พี่ขอโทษ ไม่มีผีผีไม่ได้หลอกมึงผีหลอกกูคนเดียว
อันนี้คือแผนพี่ทั้งหมด
แผนพี่ทั้งหมด
นี่คือแผนที่พี่เตรียมมาทั้งหมด
พี่ทำพี่เอามาเฉลยตรงนี้พี่ทำเอง
งั้นแสดงว่าพี่ไม่รู้ซะแล้ว
ไม่รู้อะไร
จริงๆมันก็เป็นแผนลิศเหมือนกัน
แผนอะไร
ลิศไม่ได้กลัวผีแล้วพี่
แล้ว
ก็ที่ลิศทำเป็นแกล้งกลัวผีทุกครั้งเพราะว่า เวลากลัวแล้วพี่จะมากอดลิศไง โนลิส
ทีหลัง
ลิฟ ลูกชิ้นไม่มีมีแต่ไก่ ลูกชิ้นหมดมีแต่ไก่กูได้มาแค่นี้
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง รณรงค์อย่าใช้พลาสติกครั้งเดียวทิ้งเอาไป แทงเขาเลย
เริ่ม
ทีหลังใส่กระติกข้าวใส่ปิ่นโตอะไรก็ใส่มาสิ
ฟั งเก็บไว้ก่อน
กูเก็บทั้งปีทั้งชาติมึงยังเอาถือถุงมา
ขอโทษครับทีมงานไม่หยิบมาให้
ออกมาทำไมอีก เหงา
คือ
เหงาอะดิ
มันก็มีบ้างแต่ว่า The Dust มารอแล้ว
เดี๋ยวนะใครวะเดี๋ยวนะ
วงพี่วงพี่ วงพี่เออ
วงพี่ไง
ยังจะมาอีกเหรอ
เออมา
และต้องการอะไร
ก็ต้องการให้คุณแยกกันก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวค่อยไปเกาะกันต่อที่บ้าน
อีกสัก อย่าน้อยใจกันอุดหูกันอุดหู
เนี่ยรู้ไหมว่าลิศก็พยายาม ลิศก็แบบแกล้งกลัวไปงั้นแหละเพราะลิศอยากเกาะพี่เด้
พี่เห็นแล้วจิ้นน่ะจิ้นน่ะนอกกันน่ะนอกกัน
โทษนะ กูเกลียดการสะบัดของทีมมากเลย เฮ้ยเรา
เฮ้ย เขามารอแล้ว The Dust
เดี๋ยวขอ
เอ้าเข้ามาเหรอ
สักสามเพลงสักสามเพลง
ล็อกกะลิศเหรอ
โอ้ยเพลงเดียวพอ
กูไม่น่าใช่เดอะดัตอ่ะ
ดู
โอเค
ใจหน่อย
นะ
ขออีกสักรอบนึงชอบเสียงหลงเขามากเลย
แต่กลัวเธอไม่ตาย
ใช่ พี่เดินเสียงอะไร
ได้ป่ะ อ่ะเดี๋ยวกูฝึกให้
อีกรอบหนึ่งดิอีกรอบหนึ่งดิ
แต่กลัวเธอไม่ตัดใจ อย่าเอามุกสิเอามุกจริง